วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย สถานศึกษาภาครัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ทักษะวิชาชีพ รวมถึงทักษะชีวิต การพัฒนาผู้เรียนนั้น วิทยาลัยได้วางแผนงาน โครงสร้างการบริหารงาน ในแผนงานโครงการปฏิบัติการประจำปี โดยเฉพาะการสร้างผู้ประกอบการใหม่ วิทยาลัยได้กำหนดเป็นนโยบายการพัฒนาในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเฉพาะศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ตามนโยบายของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ตามอเจนดาที่ สี่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ เสริมสร้างความเป็นผู้ประกอบการใหม่ในยุคปัจจุบัน ในการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยได้ดำเนินการตามแผนงานโครงการที่ได้กำหนดไว้ โดยขั้นแรกได้เชิญผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ทางด้านแผนธุรกิจมาให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา หลังจากนั้นก็ได้พานักศึกษาไปดูงานยังสถานประกอบการที่มีแผนธุรกิจ แล้วก็มีธุรกิจที่มีความชำนาญการเฉพาะอย่าง
เฉพาะวิชาชีพ
แล้วก็นำมาพัฒนาในการเขียนแผนธุรกิจ ต่อมาวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณให้กับผู้เรียน โดยจัดทำแผนธุรกิจ แล้วก็มานำเสนอต่อวิทยาลัย แล้วมีคณะกรรมการในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม
สวัสดีค่ะ นี่คือธุรกิจของพวกเรานะคะ ปังปังเลยค่ะ วันนี้พวกเราทำขนมปังสอดไส้นะคะ เป็นไส้ถั่วทอง และไส้เผือกค่ะ จำหน่ายเพียงชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ได้มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นระหว่างเรียน โดยเฉพาะธุรกิจปังๆเลย
เรียนดีมีความสุขมาเรียนกับพวกเราที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยนะคะ